หลูหลูหลู test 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 ก็สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้มาพบกับผมทำไมไม่กดวะผมไม่โคตรรู้แยกอะดูดิดูโปรไฟล์มันน้อง ดูโปรไฟล์มัน ถ้าไม่กดตัวจะท้อมาก กดเถอะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่กดไอ้สัส ถ้ามันกดวินาทีสุดท้ายนะกูจะไปฆ่ามัน โอเคไม่กดครับอ่ะช่างมัน ถือว่าเสียเวลาสักนิดหนึ่ง ว่า ผมไม่รู้ว่า เข้าเรื่อง โอเคครับมาแล้วเรา อันนี้ผมอ่านในเครื่องพ่อนะครับผมจะรำฟอร์เรนให้ดู ฟอร์เรน ไม่เอาดีกว่า โอ้โหโอเคโอเคโอเคมี มีคนเล่นเออเลยนะจะรำฟอร์เรน ดูไว้ครับวิธีการรำฟอร์เรนอย่างสไตล์บิ๊กบิล ต้องเอา flicker ไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวมันไม่เฟียว เซตก็ เอ่อผมใช้เป็นโจมตีนะ ผมจะเน้น damage ผมจะ เอ่อ ไม่เน้น คือเขาเรียกว่าอะไรคือไม่เน้นลำนานนะฮะเพราะว่าผมก็ลำไม่ได้ฉ่ำอะไรขนาดนั้น ฉ่ำว้าฉ่ำเบอร์ โอ้ผมอัดไปเมื่อกี้ผมพูดเยอะมากเลยแต่มันไม่ได้นะ คือดูครับผมปักหมุด ใช่ผมปักหมุด โอ้ผมอยากเล่นแวนแต่ผมไม่ได้เล่นแวนล้อเล่นครับผมจะเล่นฟอเรนติโน เอฟ ซี ไก่ย่างโอ้โหชื่อแบบนี้ใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลยฮะ เดี๋ยวดูกันว่าจะตึงไหม เย้ จะตึง โอ้ทีมเขามีประโยชน์นะ โอ้วัดด้วยโอ้โหแล้วลงเป็นอลิสด้วย ผมคือผมคือบัสโอ้โหจ้องจะเล่นจ้องจะไหลคุณนะฮะ แล้วทีมมันก็มีโยนโมทอสด้วยนะผมรู้สึกว่าผมกลัวโมทอสมาเลย มันเป็นตัวที่พอมี damage ได้แล้วก็มันใบได้ด้วยนะตรงฟันครั้งแรกของมันอะ ไอ้ส skill ก็ฟันมันอะ มันใบได้ด้วย ใบได้ชั่วขณะ แล้วก็มันถึกด้วยนะถือว่ามี damage ด้วย ถึงแม้ damage มันอาจจะไม่สู้มาหรอกก็เถอะแต่มันถึกมากเลย ซึ่งมันตึงมาก แบบเครือตีมันก็แรงอยู่นะ ก็พันพันกว่าๆแล้วคือคือคือมันไม่ใช่ตัว burst นะ ไปเลยฟอร์เรนต้องออกเลยครับฟอร์เรนต้องออกรองเท้าครับแล้วออกรองเท้าอะไรเมื่อเจอกับพวกนี้ แต่ฟอร์เรนมันก็ต้องออกรองเท้ากันสถานะอยู่แล้วแต่มันลำบดได้ โท ต้มยำรักกัน กระต่ายหยุก ตำยา นิริโต โอ้โหผมเจอช้างผมคือผมคือฟอร์เรนติโนวู้แต่มันมาสองคนว่ะ ชี้ทำไมวะ มันปล่อยยอให้อยู่คนเดียวแต่เชื่อจริง ไม่โคตรผมคือผมอะ ว่าผมรำไม่ได้ผมรำได้แค่ดอกเดียว มันมาทำไมวะ มันมาทำไมน้อง มึงคิดว่ามึงมึงไม่รู้จักพลังแห่งฟอร์เรนเหรอ พลังแห่งฟอร์เรนอะผมคือผมอะ โดนพลังแห่งผมคือไอ้ไก่ ไงโดนพลังฟอร์เรนผมผมคือผมคือฟอร์เรนติโนแล้วผมจะรับพวกคุณให้แตกตาย ทำไมลำดอกไม่สุดวะ วุ้ย ว้า ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้ ไอ้ต้องวิ่ง อย่าโดนมอทอสได้คิ้วจังเลย มอทอสมันเอาไอ้คิ้วมาดีกว่ากลัวจังเลย แม่คนผมคือผมคืออะ โหฟอร์ฟอร์เรนได้ดับ double kill ต้นเกมนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะฮะ เราต้องกดให้ได้เยอะๆนะคะเพราะว่าโยนนี่ท้ายเกมกับบัตนี่มันน่ากลัวมากเลย มันจะไหลไหลไหลเป็นน้ำอ่ะ ไม่คนผมคือผมคือฟอร์เรนติโน่อะ ว่ากูเต็มเลย โอ้โหปลาดอดใส่คีป เฮ้ยทำไมผมตีคีปไม่โดนเนอะแก มันมันไม่ขึ้นให้ โอ้โหคิวเลนกู หืมผมบอกแล้วว่าบัตมันจ้องจะเล่นคุณ ผมคือผมคือฟอเรนติโน แบบ ลามไม่ทันผมผมก็ไม่ใช่คนลำช่ำอะไรขนาดนั้นนะแต่ผมแค่อยากเล่นเฉยๆหรอก เพราะว่าตัวแม่งเฟี้ยว สวยคีปตีมัน ยังไงมันก็มายังไงมันก็ต้องตีตัวนี้ผมคือผมคือฟอเรนติโนแล้วผมจะล้ำพวกคุณให้แตกตาย อุ้ยโอ้โหปลาดอกว่าว โอ้โหดอกว่าว ดอกว่าว เราต้องห้าห้า เดินเดินนะฮะว่าเพื่อให้รู้ว่าเราไม่ได้อ้างนะฮะ แต่ถ้ามันพิมพ์มาแบบอีกอย่างหนึ่งก็เจอกูนี่ อ่า ตอบตกลงไป ฮันแน่ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหกูเปิดอติใส่เลยครั้งนี้กูหิวมึงฆ่ากูมึงฆ่ากูน้อง จำไว้มึงฆ่ากูไอ้คุย โอ้ไม่ไม่ออกมาเชี่ย เชี่ยผมหิวว่ะผมหิวจริงผมหิวจริง เชี่ยบัตบัตมันจ้องจะเล่นกู วู้ ถ้ากูมีอตินะมึงเจอกูนี่กูจะลำยับยับเลย เดี๋ยวผมต้องอาสูงสายได้นำใส่โอสาเสียสาซอมบาอดอสองกอลำบออูแต่ดีคือโรยตา ดินดาดากาดำดอดาโปเรโปเดใจมอยเฮ้ยเก็บดอกไม่ติดอ่ะ อูสุยดำดุยอุสัมดุย อำดุมตา อุ้ยบัสไม่อยู่ ผมเก็บดอกไม่โดนเมื่อกี้ผมจะถึงดอกอยู่แล้วแต่ไม่ถึง โอ้ทำไมรีดได้วะ มันติดอะไร ไม่รู้เหมือนกัน มันก็ไม่ได้ออกพิษนะ อืมนี่ไง น่าจะบอกเดวูริสมั้งนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อูซ้ำอาจจะมีวับแดงก็ได้ไม่รู้ อูซ้ำได้ใดดำใดสมาตีสายคอมอ๋อมันจริงอ๋อมันจริงอ๋อมันจริงรอยดักอยู่รอยดักอยู่ มันหิวขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่มันโคตรหิวอะ สู้คำได้ดำใดสมาตีสายคอมบาเฮ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรรั่วกูจะรั่ว แม่งโคตรมั่วแม่งโคตรมั่วตู้อะแม่งโคตรมั่วตู้อะ กดตีไม่ติดเลยนะช็อตช็อตเมื่อกี้ กระเตกอะ ผมไม่โคตรมั่วแม่งดู skill ว่าวหมดเลยอะ อุ้ยเก็บดอกไม่ติดอีก ว้าฮ่าฮ่าฮ่าชิบหายแล้วกู ว้าฮ่าฮ่า โอ้โห แม่งเอ้ยไม่น่าเลยผมก็อาจจะไม่ฟิกไงคือคือผมเห็นคิวเลนมันเดินมา ก็คิดว่าคิวเลนจะมาช่วยทันแต่ตายก่อนนะฮะไม่เป็นไรแต่มันไม่ใช่ความผิดคิวเลนหรอกถ้าผม flicker มันก็จะรอดอยู่นะฮะ แต่ผมจะเอาไป flicker ความเฟี้ยว เพราะผมคือผมคือ คิวเลนกูกิ้งไปแล้ว ยังจะสวนเขาอีกเหลือเชื่อ เดี๋ยวปล่อยกูน้องปล่อยกูแวนจ้องจะเล่นลอริออนเรียบร้อย ไปอยู่ไปอยู่ เฮ้ยมันเก่งเกินไปแล้วเฮ้ย จิ้ม เราน่าจะได้ป้อมอยู่นะ ถ้าผมเคลียร์เสร็จผมผมเห็นมันตีขี้ป่าเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะใช่นะมันน่าจะเดินมาจากทางป่า อืมเป็นบัต ว้าวว้าว
ข้างล่างเป็นรีโมทข้างล่าง
<laughs> อูซัมดาไดลำไดโซมากี ตีหนึ่งทีเพื่ออยากได้ตังค์นะฮะ โอเคดีขึ้น ว่า วู้ฮู้ฮ่า จะล้างทำไม ไม่ได้แล้ววะ ตุ๊ดตุ่มตุ๊ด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 ตุ้มตุ้มตุ้ยโอ้โหปลาดอกว่าว กูตาย ปลาดอกว่าวอ่ะโอ้โหเจอกำลังจะลำเลย โอ้กำลังจะลำเลยอ่ะเฮ้ยเกินไปเปล่า ไม่งั้นเกินไปโพด คิวลิงกูจนจะเล่นเอพิโซดากอน ทำทำไม เอามันจริงเอามันจริงเอามันจริงสวยสวยเอามันจริง ไม่ต้อง จ้องจ้องจะทำร้ายเพื่อนกูเหรอเชล เชล อูสมทาไรลำไดโซมากี อ่ามันแน่เธอ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือมันเฮ้ยมันเกินไปแล้วน้องเฮ้ย เฮ้ยมันเกินไปแล้วน้องพี่ เฮ้ย ว้ามันมาแล้ว กูต้องลำดูดเลือดเฮ้ยโอ้โหเก็บดอกไม่โดนโอ้ติดคือ โอ้ย โอ้โห ผมไม่ผมไม่เดินเดินมาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วดอกมาอยู่ตรงเนี้ย โอ้ โอ้อะไรอ่ะไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนที่คุยกันไว้อ่ะอะไรมา เชื่อ ปิดมันปิดมันปิดมันจริงปิดมันจริง ปิดมันจริงน้องปิดมันจริง เดินต่อ โอ้แล้วเรียนล้วงยอนแบบนี้ก็นิ่มสิครับ แล้วเหลือแค่ บัสกับช้างนา ทำไมต้องช้างนาครับช้างป่าไม่ได้นะครับคุณเธอ เราจะคอยล่อแดดหน้าดาร์กนะฮะนะคิวเร็วมันจะได้ตีเร็วมากขึ้น มาละจ้าคุณเธอ วิ่ มันจริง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  ไล่อยู่น้องไล่อยู่ สวยสวยสวยมันจะมารับเพื่อนเหรอวะเฮ้ยมันจะมารับเพื่อนว่ะเฮ้ยแม่งเกินไปนะจริงแม่ง แม่งเกินไป แม่งเกินไปนะ ไม่นะปลาเห็บหมาว่าว มันจริงมันจริง มันจริงมันจริง สู้ซ้ำตาใดดำใดโซมากี สายคอมบา ผมกำลำดาลำดอสู้มาตุยสายถอยโอ้โหทำไมมันไปล็อกคีบวะ ย้อนอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันล็อกคีบทำไม โอ้ ถ้าผมออกแทงโอ้ มือ แล้วไม่เป็นไรนะครับพี่แวนแล้วเล่นดีอยู่ แต่แต่เมื่อกี้คือพี่พี่แวนก็ทำถูกแล้วแหละ ย้อนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยย้อนย้อนอยู่ตรงนี้แล้วบัตเดินจี้ตูดไปตรงนี้ แล้วพี่แวนเราก็เลยต้องเดินมาตรงนี้ แล้วก็เดินแล้วก็เดินมาตรงนี้ก็เดินมาตรงนี้ พี่แวนตายตรงไหนวะช่างมันเถอะ โอ้โหเราไม่ได้เต้า ไม่ขอบยาว มาถึงผมอะแล้วรอเล่น ไม่นะ คุณจ้องจะเล่นทิกซี่ โทษทีได้ไหมล่ะขอโทษ ขอโทษขอโทษ เฮ้ย กูให้มึงรอดไม่ได้จริงว่ะเพื่อนขอโทษ เฮ้ยอย่าพึ่ง กล้วย ปลาดอกว่าวอ่ะตอนนั้นถ้าผมปลาดอกโดมคิกซี่น่าจะไม่ตายแต่ผมว่าว เดนดิซีเดเดเชโกบดีเบนอยดาซิเกโก อีตีน้อยดาซิเกโกดบีดานาดาซิเกโก อดนายเหรอ อุ้ยดอกว่าว อูสมบาไซดำใด บัสไปไหนวะของบัสกลับบ้านก็คิดว่าบัส ลึก มึงก็มาแม่นองมึงก็มาแม่นอง โอ้โหโดนพี่แบงกูเล่น ช้างนาหุย โอ้อะไรวะนอง ต้องลำกูต้องลำกูต้องลำกูต้องลำแบบมูเตลูต้องลำแบบมูเตลู ลำลำแบบมูเตลู รอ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  มึงโดนกูลำแบบมูเตลูมึงโดนกูลำมึงโดนกูลำแบบมูเตลู แปลดอกว่าอีกแล้ว Very good. ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกติดใจซานิสนะ ซานิสมันเป็นตัวที่แบบมี damage burst ค่อนข้างสูงนะ เย้พี่แบงค์กู เอ็ม วี พี โคตรตึงโคตรเกิด เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ